ถ้าเราเพิ่งเริ่มนั่งสมาธิเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร การที่เราเพิ่งเริ่มนั่งสมาธิเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้อง ให้ความสำคัญ ก็คือว่า เราอย่าเพิ่งไปตั้งเป้าว่า เรานั่งสมาธิในครั้งนี้ในวันนี้ แล้วจิตเราจะเป็นสมาธิจิตเราจะต้องสงบ จิตเราจะต้องไม่ฟุ้งซ่าน อันนี้อย่าเพิ่งไปตั้งเป้าอย่างนั้น แต่ถามว่า ตั้งเป้าอ่ะ มันก็ตั้งเป้าได้ แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยมันก็จะต้องเกิดจากความเข้าใจด้วย คนเราส่วนใหญ่มุ่งหวังแต่ผล มองไปที่ผลแล้ว แต่ไม่ได้มองที่วิธีการ ไม่ได้มองที่วิธีปฏิบัติของตนว่าการปฏิบัติของตนณปัจจุบันเนี่ย ทำถูกต้องหรือเปล่า เราสั่งสม เหตุปัจจัยเราทำกระบวนการเราทำวิธีการเราสร้างองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดสมาธิให้เกิดความสงบนั้น ให้จิตมันไม่ฟุ้งซ่านนั้น ได้อย่างถูกต้องหรือเปล่า การที่เราเริ่มทำสมาธิเนี่ย เราจะต้องมีความเข้าใจ ต้องมีความเข้าใจในการกำหนดจิต อย่างเช่น เรามาทำสมาธิเรากำหนดลมหายใจเข้าออก หรือบางคนก็อาจจะมีคำบริกรรมสำทับเข้าไป มีคำว่าพุทโธมีคำว่าอรหังอย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนจะไม่ใช้พุทโธไม่ใช้คำบริกรรมรู้แต่ลมหายใจอย่างเดียวก็คือเรามาทำจิตของเราให้มันสู่อารมณ์เดียว ให้จิตมันรวมเป็นหนึ่งเป็นอารมณ์เดียวก็คือให้มันสงบไม่ให้จิตมันเกิดความคิด ไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสให้มันสงบจากอารมณ์ จิตของเรามันก็จะสงบจากอารมณ์กามคุณ ในขั้นต้นที่เราจะเริ่มนั่งสมาธิเนี่ย ให้เราทำใจให้มันสบายๆทำใจให้อย่าไม่คาดหวัง ไม่หวังอะไร นั่ง ตัวตรงดำรงสติให้มั่น ใช้สติตรวจตา ดูร่างกายทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เราไม่ต้องไป เกร็งร่างกาย ดูร่างกายส่วนไหนมันตึงมันยังเกร็งอยู่ บางคนคิ้วขมวด บางคนก็ขาเกร็งมือเกร็ง บางทีมันไปยึดไงจิตมันมีความหวังมันมีความอยากจะให้จิตมันสงบ มันยึดแล้วมันก็จะเกร็ง เราก็ใช้สติผ่อนคลาย หลับตาเราก็หลับตาแบบธรรมดาไม่ต้องไปบีบไม่ต้องไปเกร็งสายตาหลับตาธรรมดา รู้ลมหายใจก็รู้แบบธรรมดา ตอนแรกเราก็ อาจจะสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆสัก 4-5 ครั้งเพื่อที่จะ ให้มันรู้สึกสบาย ให้มันขับลมจากภายใน ออกมาก่อน พอร่างกายมันสบายปรับลมหายใจเป็นปกติได้เราก็รู้ลมหายใจ เป็นปกติ พอรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเนี่ย มันจำเป็นไหมที่จะต้อง ไปรู้ ว่าลมหายใจได้กระทบปลายจมูกเนี่ย ถ้าเราสามารถกำหนดได้ เราสามารถจับสภาวะที่มันลมมันกระทบปลายจมูกเราได้ เราก็ทำตรงนั้น แต่ถ้าเรากำหนดไม่ได้ เราจับสภาวะตรงนั้นมันไม่ได้เนี่ย ก็คือเราก็ปล่อย เราแค่รู้ว่าเราหายใจเข้าหายใจออก จะสั้นจะยาวอย่างไร เราก็รู้แค่นั้นก็พอ ว่าตอนนี้เรากำลังหายใจเข้าออก เราก็ทำให้มันเป็นปกติ ให้มันสบาย เราไม่ต้องเพ่ง บางทีเรานั่งสมาธิเรามักจะเผลอเพ่ง ไปเผลอเพ่งนิมิตบ้าง บางทีเกิดนิมิตก็ไปเพ่งขึ้นมา บางทีก็ไปเพ่งสภาวะตรงอื่น จิตมันก็จะ ตึง เมื่อเราไปเพ่งเนี่ยมันจะตึง พอมันตึงมันก็จะ ทำให้เราปวดหัว เราทำให้เรามึนบ้าง บางทีขมับเนี่ยมึนหัวไปหมด เพราะฉะนั้นการที่เรานั่งสมาธิเพื่อที่จะให้จิตมันสงบเนี่ย อย่าไปตั้งเป้าว่ามันจะต้องเป็นสมาธิต้องไม่ฟุ้งซ่าน เราก็จะต้องดูที่วิธีการของเรา เราเน้นที่วิธีการของเราว่าเราปฏิบัติถูกหรือไม่ เรากำหนดถูกต้องหรือไม่ เราวางใจถูกต้องหรือไม่ สำคัญมากตรงที่วางใจ บางทีเรารู้หลักการทุกอย่าง ว่าจะต้องกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราวางใจไม่เป็น เราปล่อยวางไม่เป็น นั่งไปบางที มันไม่ยอมสงบ จิตมันไม่ยอมรวม มันยังฟุ้งซ่าน บางคนพอฟุ้งซ่านก็เกิดความ อยากเกิดขึ้น อยากให้มันไม่ฟุ้งซ่าน อยากให้มันสงบ ทำไมมันถึงฟุ้งซ่าน ก็เกิดความ หงุดหงิดใจ เกิดความท้อแท้บ้าง เกิดใจที่เร่าร้อนบ้าง มันไม่ยอมสงบ มันก็ กลายเป็นว่า ไม่สงบ จากอารมณ์ กิเลสก็ยังเกิดขึ้นอีก โดนอารมณ์ปรุงแต่ง โดนความคิดฟุ้งซ่าน โดนความคิดในกามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันปรุงแต่งใจฟุ้งไป แล้วยังแถมเกิดกิเลสขึ้นมา เกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความยินดียินร้าย เกิดความรัก เกิดความเกลียด เกิดความชอบ เกิดความชังขึ้นมา ปฏิบัติไปก็กลายเป็น พอกพูนกิเลส พอกพูนความ อยาก พอกพูนความยึดมั่นถือมั่น มันปล่อยวางไม่ได้ เพราะใจมันไปหวัง มันอยากที่จะให้สงบ พอมันไม่สงบ มันไม่ได้ดั่งใจ มันก็เลยเกิดความท้อแท้ เกิดความ หงุดหงิดขึ้นมา ไอ้ตรงเนี้ยคือตรงเรื่องวางใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นสิ่งที่ท้าทาย มากกว่า การนั่งสมาธิที่ให้จิตสงบด้วยซ้ำ เพราะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันไม่มีทางหรอกที่ เราจะทำให้จิตมันนิ่งเป็นอารมณ์เดียวได้ ทุกวัน มันไม่มีทางอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำงานเราต้องคิด เราต้องพิจารณา เราต้องสังเกต เราต้องมีการคิดเนี่ย มีการไต่ตอง มันจำเป็นที่จะต้องใช้ความคิด แต่เราใช้ความคิด เราคิดไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้าเราคิดอย่างมีสติ แม้เราคิดไปใน รูปที่มันสวยๆ เราก็ไม่เกิดความหลง เราคิดไปในรูปที่มันไม่น่าพอใจน่าเกลียดน่าชัง มันก็ไม่เกิดความหลง บางคนคิดงาน บางคนคิดเรื่องต่างๆ คิดแก้ปัญหา ก็ไม่ได้คิดด้วยความหลง ไม่ได้คิดด้วยกิเลส ไม่ได้คิดด้วยโทสะ ดูตัวอย่างปัจจุบันนี้เยอะแยะ คิดแก้ปัญหา แต่ว่าคิดด้วยกิเลส ด้วยโทสะ เป็นยังไงอ่ะ คิดด้วยความโลภ เมื่อมันไม่มี เมื่อมันจนก็เลย ทำสิ่งที่ทุจริต ทำผิดศีลผิดธรรม ไปปล้นไปฆ่าไปฉ้อโกง ก็เป็นยังไงเนี่ย ก็คือการแก้ปัญหาด้วยกิเลส คิดด้วยกิเลส มันก็ทำอย่างกิเลส แต่ถ้าคิดด้วยสติ คิดด้วยปัญญา มันก็จะทำอย่างถูกต้อง ฉะนั้นเราจึงที่จะต้อง มีสติรู้ตัว อยู่ทุกเวลา อยู่ทุกอิริยาบถ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรา มุ่งเน้นนั่งสมาธิเพื่อที่จะเอาแต่สมาธิ แต่เราไม่มีปัญญาประกอบ เราไม่รู้จักการ วางใจของตน สุดท้ายแล้วมันก็จะไปไม่รอด มันสงบ แต่มันสงบแบบไม่มีปัญญาเนี่ย สุดท้ายมันก็อยู่ได้ไม่นาน มันเป็นความสงบที่ต้องอาศัย อาศัยท่านั่งอย่างเดียวอย่างเงี้ย มันก็อยู่ได้ไม่นาน พอเจอสิ่งต่างๆมากระทบ จิตใจของเรา มันก็ฟุ้งขึ้นมาอีก ถ้าเราสามารถ วางใจได้ สงบใจได้ แม้จิตมันจะยังคิดนึกสิ่งต่างๆอยู่ เดี๋ยว มันก็จะค่อยๆตัดความคิดออกไป ตัดความคิดออกไป เพราะว่า ถ้าเรา วางใจได้เนี่ย เดี๋ยวจิตเรามันก็จะค่อยๆมาโฟกัสที่ลมหายใจเรา ถ้าตอนเรานั่งนะ ค่อยๆมากลับมาโฟกัสที่ลมหายใจ แล้วก็จะค่อยๆสงบ ขึ้นมาเอง แต่ถ้าเกิดเราวางใจไม่ได้ จิตมันยังคิดมันไม่สงบแล้วเราไปดิ้นรน ไปอยากไปหงุดหงิดรำคาญใจ อันนั้นน่ะมันจะยิ่งฟุ้งซ่าน มันจะยิ่งฟุ้งซ่าน แล้วมันจะทำให้จิตของเราเตลิดเปิดเปิงไม่สงบเลย เขาเรียกว่า ไม่สงบจากอารมณ์ แล้วก็ไม่สงบจากกิเลสด้วย ก็คือฟุ้งทั้งสองอย่าง ทุกข์ทั้งสองอย่างเลย ฉะนั้นการที่ ถ้าเราทำสมาธิเนี่ย เราต้องรู้วิธีกำหนด เรากำหนดแบบไม่เพ่ง แต่ก็ไม่เผลอ เรามองดูสภาวะ เราดูสภาวะ เราก็ดูแบบเบาๆ ดูแบบธรรมดา คือเราไม่ต้องไปเพ่งมัน มันจะเป็นยังไงเราก็แค่รู้ แต่ว่าเราก็ไม่เผลอ ถึงเผลอก็ ไม่เผลอนาน เผลอก็กลับมารู้ใหม่ก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่านั่งแล้วมันจะเผลอไม่ได้ นั่งแล้วต้องมีสติตลอดเวลา มันก็ไม่ได้ เรายังไม่ได้ทำเหตุปัจจัยให้มันถึงขั้นนั้น เราเพิ่งเริ่มทำหรือว่าเรายังทำ องค์ประกอบได้ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นแบบนั้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันจะให้ ได้ดั่งใจเราตลอดก็ไม่ได้ ฉะนั้นการทำสมาธิมันจึงต้องมีความเข้าใจ สำคัญตรงการที่เรามีปัญญา แล้วก็สามารถวางใจได้เนี่ยอุเบกขาได้ ปล่อยวางได้เนี่ย ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้ายังอุเบกขาไม่ได้ ยังปล่อยใจ ยังวางใจไม่ได้ จิตไม่มีทางเกิดสมาธิแน่นอน ต่อให้ สงบจากอารมณ์ สงบจากความคิด เดี๋ยว ออกจากสมาธิ ก็ กิเลสก็ฟุ้งเหมือนเดิม ความคิดก็ฟุ้งเหมือนเดิม แต่ถ้าเราวางใจได้เนี่ย เราสามารถอุเบกขาปล่อยวางได้ แม้จิตที่ไม่สงบ เราก็สามารถที่จะปล่อยวางได้ เราก็สามารถที่จะไม่ไปหงุดหงิด ไม่ไปอยาก ก็คือรู้แบบธรรมดา รู้สักแต่ว่ารู้ แต่รู้อย่างมีสติ ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญของการทำสมาธิ ซึ่งอาตมาก็ทำแบบนี้ อาตมาไม่ได้ไปมุ่งเป้าว่ามันจะต้องสงบ มันจะต้องได้ฌาน มันจะต้องไปถึงขั้นนู้นขั้นนี้ เราไม่ต้องไปจับอย่างนั้น เราดูแค่ผลณปัจจุบันว่า เราทำแล้วจิตใจของเรามันผ่องใส มันเบิกบาน มันมีความรู้ตัว มันมีสติ มันมีความเข้าใจไหม เราวัดแค่ตรงนี้ เราไม่ต้องไปวัดว่าเราได้ฌานขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3คือ ของพวกนี้บางที เดี๋ยวถ้ามันได้แล้วมันก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาเอง เราไม่ต้องไปให้ใครมาตัดสิน ให้ใครมาพยากรณ์ เราพยากรณ์ตัวเราเอง ว่าตอนนี้เรานั่งแล้วจิตของเรามันเป็นอย่างไร สำคัญคือเราต้องสำรวจตัวเอง ไม่ว่าจะนั่ง 5 นาที 10 นาที 15 นาที หรือชั่วโมงหนึ่ง เราต้องมาสำรวจตัวเอง ว่าเรานั่งแล้วเนี่ย เราสงบไหม ถ้านั่งแล้ว มันไม่สงบจากอารมณ์ คือไม่สงบจากความคิด เราก็มาดูว่าเราสงบจากกิเลสไหม เมื่อมันไม่สงบเราเกิดความหงุดหงิด เกิดความอยาก เกิดความ เพ่งเล็งอยากจะให้มันได้ไหม เกิดความท้อแท้ไหม เราก็มาวัดดูได้ ถ้าเกิดมันไม่สงบแล้วใจเรายังเฉยๆ ยังรักษาความเป็นปกติไม่เดือดร้อนได้ ไม่กระสับกระส่ายดิ้นรนกระวนกระวายได้ นั่นก็คือความสงบ